บิ่งบานพูดในหูโอ้ตัวใหญ่แห้งเบิ่งพี่น้องสาวขึ้นมาบัด สาวขึ้นมาบัดพูดอ่ะ เนี่ยตัวใหญ่พี่น้องมึงเนี่ย
เห็นบ่
หวกในใบพีอยู่บาด อือคัก
สาม
เอาไปอ๋อเบิ่งเด้เนาะ คือจะคัก สวัสดีครับพี่น้องป้องปายโซโกสุคนครับมื้อนี้มาเจอกันแล้วครับกับลุงดอน Channel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับหาอยู่หากินแล้วครับมื้อนี้มาหาอยู่หากินบ่ได้ไปไสพี่น้อง บ่ได้ไปไส หาสอนฮวกดอกพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ออก เดินทางบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ อยู่บ้าน นี่แหละครับ หาสอนฮวกครับ เบิ่งพี่น้องผู้สอนก็สอน ผู้ทายก็อยู่ถึงปีละนะครับ เบิ่งครับสอนมื้อนี้สิเป็นทรงใด ปีนี้ฝนก็ตกดีแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกดีแห้ง ตกแต่หัวปีน้ำท่วมว่าซั่นนี่ ท่วมทั่วหม่อง นะครับ บ่แม่นท่วมแต่หม่องนี้เด้ครับ หม่องอื่นก็มีคือกัน ผมเดินทางไป หาถ่ายทำเนาะครับ ก็เห็นหลายอำเภอครับหลายอำเภอ ฝนตกดีแฮงครับ บ้านเจ้าของก็ฝนตกดีครับเบิ่งเนี่ยน้ำ ปกติช่วงนี้สิบ่ทันมีฝนนี่พี่น้อง
กินทำแล้วมันคือ
แต่ว่า ปีนี้มาเนี่ยเป็นจั่งใดบุนี่ฝนดีแฮง ปีมหันนี่บ่ได้สอนฮวกเด้พี่น้องบ่ได้เห็นสอนฮวกบ่ได้มีหยัง เนาะครับ ปีมหันนี่ก็ อยากแล้งพุ่นละไป
เดี๋ยวเอานี้ไปไว้ในรถ
แต่ปีนี้มาครับฝนมาไว ได้สอนฮวก สู่พี่น้องเบิ่งแล้วนี่เห็นบ่นี่ พูดน่ะเป็นจั่งใดน้อ เป็นตาหมานบ่น้อ บ่แม่นสิคือติล่ะพี่น้อง พูดน่ะ
ว้าว
ได้ฮอดปูบัดนี้โอ้ยคักแน่
เนี่ย
เบิ่งพี่น้อง
ในยู
ฮวกก็บ่อึดเนาะครับ
นี่ดี
พู้น เก็บบ่ล่ะบัดนี้
เก็บเร็วเร็วเร็ว
มีปูบ่มีแต่แมงละงำพี่น้องมื้อนี้ ปูก็มีฮวกก็มี
ตายก่อน
ขี้ตะลึงก็มีล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ มีคู่แนวล่ะวะ คำว่าสอนเนาะพี่น้องเนาะ สอนไปก็จักสิได้อิหยังมานำแล้วนะแต่ว่าเราก็เอาไอ้สิ่งที่เอาได้เนาะ สอนฮวกก็หาฮวกแล้วพี่น้องเอาแต่ฮวกแล้ว
ตัวใหญ่ ไปสวนนี้วะ เร็ว
นี่แหละครับ ออกหาอยู่หากินไปล่ะครับบ่ได้ไปทางใด บ่ได้ไปหาถ่ายทำอยู่ทางใดเนาะครับมื้อนี้ผมก็ หาสอนฮวกแล้วพี่น้อง ส่วนลูกออดครับบ่นโอ้มีแต่ตัวใหญ่มีแต่ตัวไข่ๆพี่น้องมื้อนี้
แมงอันดักกำแมงระงำมี
ท้องขาวเป็นแล่นพู้นแหล้ว
มีแต่ห่วงนั่นเด้อเด้อเด้อ
เบิ่งบัดพูดในคูโอ้ตัวใหญ่แฮงเบิ่งพี่น้องสาวขึ้นมาบัด สาวขึ้นมาบัดพูดอ่ะ เนี่ยตัวใหญ่พี่น้องมึงเนี่ย หวกในใบพีอุบัด เอ้ยคัก เอาไปอ๋อเบิ่งเด้เนาะ คือจะคัก มาพี่น้องมา มาอีกนี่เห็นบ่นี่มาสอนอีก สอนอันทัดกันมานี่ละบ่ไกลกันเนาะครับ มาอีกปุ่น สอนก็มองนี่เป็นตะคือที่พี่น้องนี่เห็นบ่มันเป็นตะคือหยังวะติมันเป็นทองรองน้ำมองนี่ หนึ่งละสอนง่ายครับ แล้วก็เป็นเบิ่งทรงแล้วเป็นห่วงหลายดิพี่น้องเบิ่ง
เหนื่อยไหม
เบิ่งสิได้หลายปานใดครับวิ่งนี่ ผมว่าสิได้หลายอยู่เดะ
เทเลยจากที่ตม เหรอ แบบที่นัวเลยใช่ไหมเท้าก็มีที่ตุ่มเด้อ
สิได้หลายกว่าอันแรกอยู่เบิ่งผมเบิ่งทรงแล้วนะครับ มื้อแลงเมนูล่ะครับเมนูอันนี้ล่ะ อ๋อฮวกนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่บ่อ๋อก็อ้อมไปซั่นแหละ เฮ็ดสี แซ่บๆเนาะสีเข้มๆจักหน่อยโอ้บ่เข้มเหมือนเข้มหลายก็บ่ดีล่ะวะ สีปลุกๆก็ไป ปลุกๆจักหน่อยเนาะ ทำเข้าไปใหญ่ๆบาดนี้
ใกล้ถึงเวลาแล้ว
คุยบัดนะพี่น้องเอ้ยคือคักเนาะ
แล้ว
ฮวกมีแต่ตัวใหญ่ๆบัดเนาะ
ดูที่ได้หรือเปล่า
เอาไปเบิ่งครับนี่ มาแล้ว เป็นจั่งใด เป็นตาหมานบ่ โอ้รอบนี้แม่นอีหลีเบิ่งพี่น้องเบิ่งพูดอ่ะ คัก
ว้าย
เอ้ย
มากเลย
ได้หลายกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าอะไร ออส
แต่ว่าสังเกตแล้วเนี่ยเบิ่งพี่น้องสังเกตแล้วมีฮอดปูน้อยที่พี่น้องเบิ่งเนี่ยปูน้อยเห็นบ่
มาเก็บ
ไต่ดมๆเหมือนครับ
เก็บ
ปกติสอนนี่สอนมันสิมีมันสิมีมีแมงระงำพร้อมนี่พี่น้อง
เลย
แต่ว่าปีนี้บ่มี บ่มีแมงแมงระงำเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่ฮวกมีแต่ตัวใหญ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ พูดน่ะ
ว่าเราไปเลี้ยง
เบิ่งเบิ่งมันตัวผีแฮงพี่น้องท้องไข่อ่างลางอิงลิงอยู่
เลี้ยง
เจ็บแล้วพี่น้องบัดนี้เอ้าพูดมีฮอดโอ้ฮวกก็หลาย ปูน้อยก็หลายอย่าไปเอามาเด้อปูน้อย เอาไปปล่อยครับ
จะสั้น
เป็นพันธุ์มัน ปล่อยถิ่มให้มันใหญ่ครับ ยามหน้าขุดปูก็สิไปขุดปูที่พี่น้องมันก็นี่แหละอันหมู่น้อยๆนี่แหละอ่าปล่อยไปแต่ตอนนี้แหละ มันใหญ่ขึ้นมามันก็สิไปขุดไปขุดรูมันไปอยู่นำรูนำหยังเราก็ นำไปขุดมันมาอีกบัดนี้
หายไปสอนแล้วนั่น
เมนูปูอีกแล้วบัดนี้คุณพี่น้องเอ้ยเต็มคูเลยบัดนี้ครับบ่
คุณน่ะ
เบิ่งแหน่
นี่มันเป็นไร
ปวดเห็นบ่เออหลายแฮงพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ฮวกจั่งได้ไปหลายอุบาท
มาสอนหวกเนาะ
สาวเอาสาวเอาแล้วผู้เก็บก็ได้ คักปานหยังแปลนไม้ลาย หมดแล้วโอ้เหลืออยู่ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้เหลืออยู่ครับ
อันงานนี้มันเป็นแตะกอนหมู่เดะเนาะ
ฮอดเอฟ ซีคือฮอด เอฟ ซี บ่ได้มีคลิปให้ก็เลยพาพี่น้องมา
ปวด
เบิ่ง
หลาย
ไปหาสอนหวกว่าซั่นหวก
มื้อแลงก็ เมนูอ๋อฮวกล่ะพี่น้องเอ้ยคักเนาะ ปวดมีแต่ตัวใหญ่ อ๋อฮวกมื้อแลงครับเมนูเมนูเด็ด
แต่ละมื้อก็คิดฮอด
บ่อ๋อก็หมกล่ะครับ เอาครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ล่ะพามาเบิ่งฮวกน้อย มาเบิ่งฮวกบ่แม่นฮวกน้อยฮวกใหญ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องครับมื้อนี้ครับลูกบ้านดอน Channel ครับขอลำลาไปก่อนแต่เพียงแค่ส่ำนี้ สวัสดีครับ
อืม